ค่ะ โดยส่วนตัวนะคะ แม่ตู่มองว่าประกันสุขภาพนั้นเป็นประกันที่จำเป็นและสำคัญกับชีวิตเรามากเลยนะคะ เพราะว่าไม่มีใครนะคะที่จะสามารถการันตีได้นะคะว่าในอนาคตเนี่ยเราจะมีการเจ็บป่วยไหม จะมีการประสบอุบัติเหตุไหม หรือจะเป็นโรคร้ายแรงไหม และที่สำคัญนะคะ ทุกๆการรักษาจะต้องใช้เงินในการรักษา จะดีกว่าไหมคะ ถ้าหากว่าเราจะต้องผลักภาระค่าใช้จ่ายค่ารักษาพยาบาลเหล่านี้ให้กับบริษัทประกันเป็นผู้รับผิดชอบแทน และที่สำคัญนะคะ การเลือกซื้อประกันนะคะ ต้องเลือกซื้อให้ครอบคลุมและก็เอาอยู่ หมายความว่ายังไงคะ หมายความว่าการที่เราจะซื้อประกันสุขภาพเล่มหนึ่งนะคะ ประกันสุขภาพ เล่มนั้นจะต้องดูแลค่าใช้จ่าย ค่ารักษาพยาบาลให้เราได้ทั้งหมด โดยที่ให้เรามีส่วนร่วมจ่ายน้อยที่สุดหรือไม่มีเลยก็ยิ่งดีนะคะ ซึ่ง ประกันสุขภาพที่ ตอบโจทย์ทั้งหมดเนี่ยก็จะต้องประกอบไปด้วยสามารถเบิกผู้ป่วยนอกผู้ป่วยใน กรณีเป็นโรคร้ายแรง หรือแม้กระทั่งอุบัติเหตุ การผ่าตัดหนักผ่าตัดเบานะคะ เล่มนี้จะต้องดูแลเราได้ไปจนตลอดชีวิตเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้ก็มาพบกับแม่ตู่นริศรา สำอางค์อีกเช่นเคยนะคะ แม่ตู่นะคะเป็นที่ปรึกษาทางการเงินนะคะ และเป็นผู้แนะนำการลงทุนตราสารทั่วไปบริษัทกรุงไทยแอกซ่าประกันชีวิตจำกัดมหาชนนะคะ ถ้าหากว่าท่านนะคะต้องการสอบถามประกันชีวิตประกันเงินออม ประกันโรคร้ายแรง วางแผนภาษี หรือประกันควบการลงทุนนะคะ สามารถกดติดตามแม่ตู่ได้ที่ช่องนี้ได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้เองนะคะแม่ตู่ก็มีข้อมูลสาระสำคัญดีๆมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะแม่ตู่จะพาทุกท่านไปเจาะลึกจุดเด่นจุดว้าวจุดแตกต่างแผนประกันสุขภาพเหมาจ่าย iHealthy กรุงไทยแอกซ่านั่นเองนะคะ จะเป็นอย่างไรไปติดตามชมกันได้เลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้ถ้าทุกท่านมีโบรชัวร์อยู่ในมือนะคะ สามารถหยิบโบรชัวร์ขึ้นมาดูแล้วก็ ดูไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะ เพื่อเป็นการเข้าใจง่ายนะคะแม่ตู่ขออนุญาตแบ่ง แผนประกันสุขภาพเหมาจ่าย iHealthy กรุงไทยแอกซ่าเนี่ยออกเป็น 5 หมวดหลักๆด้วยกันนะคะ ซึ่งได้แก่ค่ารักษาพยาบาลผู้ป่วยใน ค่ารักษาพยาบาลผู้ป่วยนอก ค่ารักษาพยาบาลอื่นๆ ผลประโยชน์สูงสุดต่อปี และอาณาเขตความคุ้มครองนะคะ เดี๋ยวเราไปเจาะลึกเจาะประเด็นทีละข้อกันเลยนะคะ ค่ะ ก่อนที่จะนำทุกท่านนะคะ ไปเจาะลึกในส่วนของค่ารักษาพยาบาลนะคะ เรามาทำความรู้จักในส่วนของสัญญาหลักกันก่อนดีกว่านะคะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าบริษัทกรุงไทยแอกซ่านะคะ เป็นบริษัทในเครือประกันชีวิตนะคะ เพราะฉะนั้นกฎหมายพรบภาคบังคับคุ้มครองนะคะ ให้จำเป็นจะต้องมีสัญญาหลักโดยแผนเหมาจ่าย iHealthy ของเรานะคะ มีทุนความคุ้มครองในสัญญาหลักอยู่ที่ 50,000 บาทนะคะ คุ้มครองการเสียชีวิตทุกกรณีรวมอุบัติเหตุนะคะ และเมื่อผู้เอาประกันนะคะอยู่ครบสัญญา 85 ปีนะคะ ก็จะได้รับเงินก้อนนี้เช่นเดียวกันค่ะ หลังจากที่ทุกท่านได้ทำความรู้จักกับสัญญาหลักไปแล้ว ต่อจากนี้นะคะแม่ตู่จะพาทุกท่านไปเจาะลึกจุดดีจุดเด่นจุดว้าวของแผน iHealthy ของเรานะคะ จากที่แม่ตู่ได้กล่าวไปข้างต้นนะคะว่า แม่ตู่ขอแบ่งออกเป็น 5 หมวดหลักๆ เพื่อที่ทุกท่านจะได้เข้าใจง่ายนะคะ เราเข้าไปสู่หมวดประเด็นแรกกันเลยนะคะ ประเด็นแรกก็คือในส่วนของค่ารักษาพยาบาลผู้ป่วยใน ค่ารักษาพยาบาลผู้ป่วยในเนี่ยแม่ตู่ขอแบ่งออกเป็น 2 ประเด็นหลักๆ ดังนี้นะคะ ค่าห้องกับค่าอาหาร ค่าห้องกับค่าอาหาร จุดนี้ก็เป็นจุดว้าวจุดแตกต่างเหมือนกันนะคะ ที่บริษัทอื่นไม่มีนะคะ ในส่วนของค่าห้องค่าอาหารทุกท่านเวลาไปโรงพยาบาลเคยสังเกตใช่ไหมคะว่าในส่วนของหมวดค่าห้องของโรงพยาบาลเนี่ยเขาจะแบ่งออกทั้งหมด 4 หมวดด้วยกัน ได้แก่หมวดค่าห้องค่าอาหาร ค่าการบริการโรงพยาบาล และค่าการบริการพยาบาลนะคะ ซึ่งแผน iHealthy ของเรานะคะ จะนับเฉพาะค่าห้องกับค่าอาหาร 2 หมวดหลังเนี่ยจะตัดไปอยู่ในวงเงินผลประโยชน์สูงสุดต่อปีนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราแอดมิด1ครั้งนะคะ จะสามารถเบิกค่าห้องได้สูงกว่าผลประโยชน์ตามแผนนั่นเอง หมายความว่า สมมุติแม่ตู่นะคะ ถือแผน Silver วันหนึ่งสามารถเบิกค่าห้องได้วันละ 5,200 นะคะ การ admit ครั้งนั้นที่โรงพยาบาลนะคะ แม่ตู่สามารถนอนค่าห้องที่แพงกว่า 5,200 นั่นเอง ประเด็นที่2นะคะ ในส่วนของค่ารักษาพยาบาล ค่ารักษาพยาบาลนี้ก็จะเป็นจุดว้าวจุดที่2นะคะ ทุกๆการรักษาทุกๆความคุ้มครองนะคะ จะเป็นวงเงินเหมาจ่าย หมายความว่าไม่ว่าจะเป็นค่าหมอค่ายา ค่าผ่าตัด ค่าแพทย์เยี่ยมไข้ ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างอยู่ในวงเงินเหมาจ่าย ซึ่งจุดนี้ทำให้ช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเรา ช่วยแบ่งเบาภาระของเราได้ดีเลยทีเดียวนะคะ หมวดที่2ค่ะ การเบิกค่ารักษาพยาบาลกรณีผู้ป่วยนอกนะคะ ซึ่งเพื่อให้เกิดความเข้าใจง่ายแม่ตู่ขอแบ่งออกเป็น2ประเด็นหลักๆด้วยกันนะคะ ประเด็นแรก การเบิกค่าใช้จ่ายกรณีที่เป็นการเจ็บป่วยทั่วไป หรือการเจ็บป่วยตามฤดูกาลนั่นเองนะคะ ซึ่งได้แก่การปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้นะคะ รับยากลับบ้าน และรวมไปถึงนะคะ ค่าเอ็กซเรย์อัลตราซาวด์นะคะ CT สแกน นอกจากนี้กายภาพบำบัดก็สามารถเบิกได้ในจุดนี้เช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งลักษณะการเบิกนะคะ จะสามารถเบิกได้ไม่จำกัด จำนวนครั้งนะคะ แต่จำกัดวงเงินตามแต่ละแผนที่ได้รับนะคะ อย่างเช่นแม่ตู่นะคะ ถือแผน Silver นะคะ มีวงเงินค่ารักษาพยาบาลในจุดนี้นะคะ อยู่ที่ 35,000 บาทต่อปี แม่ตู่จะเข้ารับการรักษากี่ครั้งก็ได้ แต่ไม่เกินจำนวนวงเงินนะคะ 35,000 บาทต่อปีนั่นเองนะคะ ประเด็นที่2 การเบิกจ่ายกรณีที่ไม่ใช่การเจ็บป่วยตามฤดูกาลหรือไม่ใช่การเจ็บป่วยทั่วไปนะคะ ซึ่งมีทั้งหมด 3 หัวข้อด้วยกัน หัวข้อแรกนะคะ โรคมะเร็งและก็โรคไตนะคะ ถ้าหากว่ามีความจำเป็นที่จะต้องเข้าไปรักษา โรคเหล่านี้แบบผู้ป่วยนอกนะคะ โดยไม่จำเป็นจะต้องนอนโรงพยาบาล ก็สามารถเบิกได้ตามวงเงินเหมาจ่ายสูงสุดต่อปีได้เลยนะคะ อย่างเช่น กรณีที่เราเป็นโรคมะเร็งนะคะ สามารถเข้ารับ ยาคีโมนะคะ เป็นครั้งเป็นคราวได้ ไม่จำกัดจำนวนครั้ง แต่จำกัด ผลประโยชน์สูงสุดต่อปีนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ ในส่วนของค่าศัลยกรรมผู้ป่วยนอก ค่าศัลยกรรมผู้ป่วยนอกก็คือการลงมีดกรีดแผล การผ่าตัดเล็กๆ หรือการผ่าตัดโดยใช้นวัตกรรมที่ทันสมัยเข้ามาช่วย อย่างเช่นการส่องกล้อง ซึ่งการผ่าตัด แบบนี้นะคะ จะไม่จำเป็นต้องนอนโรงพยาบาล ซึ่งจุดนี้ก็สามารถเบิกได้ในวงเงินผลประโยชน์สูงสุดต่อปีเช่นเดียวกันนะคะ ต่อไปจะเข้าสู่หมวดที่ 3 แล้วนะคะ หมวดที่ 3 ก็คือหมวดของค่ารักษาพยาบาลทั่วไปนะคะ ในหมวดของค่ารักษาพยาบาลทั่วไปเนี่ยจะมีทั้งหมด 13 หัวข้อด้วยกัน แต่เพื่อให้เกิดความเข้าใจง่ายนะคะ แม่ตู่จะแบ่งออกเป็น 2 ประเด็นหลักๆ เช่นเดียวกันนะคะ ประเด็นแรกนะคะก็คือหมวดการเบิกตามความจำเป็นพื้นฐานนะคะ โดยที่ทุกแผนให้ความคุ้มครองนะคะ และสามารถเบิกได้ตามผลประโยชน์สูงสุดต่อปี ซึ่งมีทั้งหมด 4 หัวข้อด้วยกัน หัวข้อแรกนะคะ ค่ารถพยาบาล หากมีความจำเป็นนะคะ จะต้องเคลื่อนย้ายผู้ป่วยจากโรงพยาบาลหนึ่งไปอีกโรงพยาบาลหนึ่งนะคะ โดยเหตุจำเป็นเนื่องจากว่าอุปกรณ์ทางการแพทย์ไม่เพียงพอ หรือบุคลากรทางการแพทย์ไม่เพียงพอ จุดนี้ก็สามารถเบิกได้เช่นเดียวกันนะคะ 2 ก็คือ ค่ารักษาพยาบาลทันตกรรมเนื่องจากอุบัติเหตุนะคะ หากเราเกิดอุบัติเหตุและมีความจำเป็นจะต้องรักษา ฟันนะคะ ที่มีผลกระทบเนื่องจากอุบัติเหตุนะคะ สามารถเข้ารับการรักษาได้ภายใน 7 วันอย่างเร่งด่วนนะคะ 3 ก็คือในส่วนของ ค่าศัลยกรรมในช่องปาก ค่าศัลยกรรมในช่องปากเนี่ยรวมไปถึงการผ่าฟันคุด การควักถุงน้ำที่ขากรรไกรและการรักษาโรคปริทันนะคะ จุดนี้ก็สามารถเบิกได้เช่นเดียวกัน และข้อที่ 4 นะคะ ภาวะแทรกซ้อนก่อนและหลังการคลอดบุตร ภาวะแทรกซ้อนก่อนและหลังคลอดบุตรเนี่ยจะ หมายถึงนะคะ กรณีที่ครรภ์เป็นพิษ ซึ่งการคุ้มครองจะให้ความคุ้มครอง ทั้งคุณแม่และคุณลูกที่อยู่ในท้องนะคะ กรณีที่คุณลูกออกมาแล้วนะคะ จะไม่คุ้มครองคุณลูกนะคะ และในส่วนของภาวะแทรกซ้อนก่อนและหลังการคลอดบุตรนะคะ มีระยะเวลารอคอยนะคะ 12 เดือน นั่นหมายความว่า 12 เดือนแรกจะยังไม่สามารถเบิกเคลมได้นะคะ จ่ายเบี้ยปีที่ 2 หรือเดือนที่ 13 นะคะ ถึงจะเบิกเคลมจุดนี้ได้นั่นเองนะคะ 4 หัวข้อที่แม่ตู่ได้กล่าวไปข้างต้นนะคะ เป็นการเบิกจ่ายกรณีที่มีความจำเป็นทางด้านพื้นฐานนะคะ ซึ่งทุกๆแผนสามารถเบิกได้ตามวงเงินผลประโยชน์สูงสุดต่อปีเลยนะคะ จากนี้ไปนะคะแม่ตู่จะพูดถึงออปชั่นเสริมนะคะ ที่สามารถเบิกได้ในบางแผนเท่านั้น ซึ่งจะแบ่งออกเป็น 9 หัวข้อหลักๆด้วยกันนะคะ ข้อแรกนะคะ ค่าหออภิบาลทารกแรกเกิด ค่าหออภิบาลทารกแรกเกิดเนี่ยจะให้ความคุ้มครองกรณีเด็กที่ มีการคลอดนะคะ ในอายุครรภ์ที่ไม่เกิน 16 สัปดาห์นะคะ ซึ่งในส่วนของหัวข้อนี้นะคะ จะมีในแผน Diamond กับ Platinum เท่านั้นนะคะ ข้อ 2 นะคะก็คือการ คุ้มครองการตั้งครรภ์และการคลอดบุตรนะคะ ทางบริษัทนะคะได้ให้ความสำคัญกับคุณแม่ที่วางแผนการตั้งครรภ์และการคลอดบุตรนะคะ โดยแผนนี้นะคะ มีในแผน Platinum เท่านั้น ซึ่งการเบิกจ่ายนะคะ จะสามารถเบิกจ่ายได้ตั้งแต่การ ฝากครรภ์นะคะ การรวมไปถึงการคลอดบุตรเลยนะคะ แต่มีจุดที่จะต้องระวังนิดนึงนะคะ แผนการคุ้มครองการตั้งครรภ์และการคลอดบุตรเนี่ยนะคะ จะมีระยะเวลารอคอย 12 เดือน นั่นหมายความว่า 12 เดือนแรกไม่คุ้มครอง เดือนที่ 13 ถึงจะคุ้มครองนั่นเองนะคะ ข้อที่ 3 นะคะ การรักษาโดยแพทย์ทางเลือก รวมไปถึงนะคะ การฝังเข็มไคโรแพรกติกนะคะ โดยการรักษาโดยแพทย์ทางเลือกเนี่ยจะต้องได้รับคำแนะนำจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ และที่สำคัญนะคะ จะต้องได้รับการอนุมัติจากบริษัทเป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ ถึงจะทำการเบิกเคลมได้ ข้อที่ 4 นะคะ การรักษาโดยทางจิตเวชนะคะ การรักษาโดยทางจิตเวชเนี่ยจะสามารถเบิกได้กรณีทั้งผู้ป่วยนอกและก็ผู้ป่วยในเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ จะต้องได้รับการอนุมัติจากทางบริษัทเป็นลายลักษณ์อักษรเช่นเดียวกันนะคะ ถึงจะเบิกได้ ข้อที่ 5 นะคะ ค่ารักษาทางด้านทันตกรรม ค่ารักษาทางด้านทันตกรรมกับค่าศัลยกรรมในช่องปากนะคะ จะคนละประเด็นกัน ค่ารักษาทางด้านทันตกรรมเนี่ยจะรวมไปถึงนะคะ การอุดขูดถอนนะคะ อุดฟัน ขูดหินปูน ถอนฟัน และรักษารากฟันนะคะ ซึ่งในจุดนี้ก็สามารถเบิกได้เช่นเดียวกันนะคะ ข้อที่ 6 นะคะ การรักษาสายตานะคะ การเบิกค่ารักษาสายตาเนี่ยเราจะต้องมีการนะคะ ปรึกษาจากสูแพทย์นะคะ เพื่อดูว่าสายตาเรามีความผิดปกติไหมนะคะ ซึ่งในการเบิกค่ารักษาสายตาเนี่ยก็จะรวมไปถึงเลนส์ที่เป็นเลนส์ธรรมดา แล้วก็กรอบแว่นเลยนะคะ นอกจากจะให้ความคุ้มครองทางด้านค่ารักษาพยาบาลแล้วนะคะ ทางแผนประกันสุขภาพเหมาจ่าย iHealthy ของเราเนี่ยว้าวมากๆนะคะ ยังให้ความคุ้มครองในเชิงป้องกันอีกด้วยนะคะ อย่างเช่น การตรวจสุขภาพประจำปีนะคะ การตรวจสุขภาพประจำปีเนี่ยจะสามารถเบิกได้กรณีที่ ในช่วงอายุนะคะ มีความจำเป็นที่จะต้องตรวจในเรื่องใดบ้างนั่นเองนะคะ ข้อ 8 นะคะ การฉีดวัคซีน การฉีดวัคซีนก็สามารถเบิกจ่ายในกรณีที่การฉีดวัคซีนที่มีความจำเป็นต่อร่างกายนะคะ อย่างเช่น คอตีบบาดทะยักไอกรนนะคะ ไวรัสตับอักเสบ A แล้วก็ไวรัสตับอักเสบ B เป็นต้นนะคะ นอกจากนี้ข้อ 9 นะคะ ค่ารักษาแบบระยะประคับประคองระยะสุดท้ายนะคะ แผนนี้ก็ให้ความคุ้มครองเช่นเดียวกันในวงเงิน 1 ล้านบาท ซึ่งมีในแผนแพลตินัมเท่านั้นนะคะ หมวดที่ 4 ค่ะ ผลประโยชน์รวมสูงสุดต่อปีนะคะ ซึ่งแต่ละแผนก็จะมีผลประโยชน์รวมสูงสุดแต่ละแผนแตกต่างกันไปนะคะ อย่างเช่นแผน Smart นะคะ มีวงเงินสูงสุดต่อปีก็คือ 3 ล้าน แผน Silver นะคะ มีวงเงินสูงสุดต่อปีก็คือ 6 ล้าน แผน Gold นะคะ มีวงเงินสูงสุดต่อปีก็คือ 10 ล้าน แผน Diamond นะคะ วงเงินสูงสุดก็คือ 70 ล้าน และแผนแพลตินัมนะคะ วงเงินสูงสุดคือ 100 ล้านนะคะ หมวดที่ 5 หมวดสุดท้ายนะคะ ความคุ้มครองอาณาเขตนะคะ ซึ่งแผนเหมาจ่าย Ihealthy นะคะ มีทั้งหมด 4 อาณาเขตด้วยกันได้แก่ อาณาเขตประเทศไทย เอเชีย ทั่วโลกยกเว้นอเมริกา แล้วก็ทั่วโลกนะคะ ซึ่งถ้าหากว่าเราอยู่ในประเทศไทยนะคะ เราก็เลือกแผนที่คุ้มครองในประเทศไทยนะคะ แต่ถ้าหากว่าเรามีการไปทำงานที่ในแถบเอเชียนะคะ เราก็สามารถเลือกแผนที่คุ้มครองในกลุ่มแถบเอเชียได้นั่นเองนะคะ และที่สำคัญและว้าวมากๆนะคะ แผนประกันสุขภาพเหมาจ่าย Ihealthy ของเราเนี่ยให้ความคุ้มครองครอบคลุมทุกที่ทั่วโลกนะคะ หมายความว่ายังไง หมายความว่าถ้าหากว่าเรามีการเดินทางไปท่องเที่ยวต่างประเทศทั่วโลกนะคะ ภายใน 45 วัน และเกิดเหตุได้รับการเจ็บป่วยแบบฉุกเฉินนะคะ เราสามารถเก็บใบเสร็จใบรับรองแพทย์ที่เป็นภาษาอังกฤษนะคะ กลับมาเบิกที่ไทยได้เลยนะคะ เลิศมากว้าวมากเลยใช่ไหมคะ เป็นยังไงบ้างคะ ข้อมูลที่แม่ตู่นำมาฝากในวันนี้ ว้าวมากเลิศมากเลยใช่ไหมคะ แต่ทุกท่านอย่าลืมนะคะ การทำประกันสุขภาพนะคะ ไม่ใช่จะทำวันไหนเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ การทำประกันสุขภาพนะคะ มีจุดรายละเอียดที่ค่อนข้างละเอียดอ่อนมากๆนะคะ แม่ตู่นะคะ ขออนุญาตให้ทุกท่านนะคะ ติดต่อตัวแทนบริการโดยตรงเพื่อที่จะได้รับการให้คำแนะนำนะคะ ที่ถูกต้องเพื่อที่จะได้เป็นผลประโยชน์ต่อการเคลมของเรานั่นเองนะคะสำหรับวันนี้แม่ตู่ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ